สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับนะเอา พระสมเด็จนะครับมาฝากกันอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็น เนื้อออกโซนแดงๆนะครับจะเป็น พระสมเด็จ เนื้อผง นะครับ ทรงพิมพ์ก็ พระกันสองข้างนะครับนะองค์นี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาชมกัน แบบ3 step เลยนะครับ step แรกก็คือองค์ แบบนี้นะครับนะโชว์ข้างบน แบบเต็มองค์ก่อนนะครับนะ นี่แบบเต็มองค์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาโชว์ step ที่เป็นกลางๆนะครับก็ใกล้ให้มาทีหนึ่ง นะครับ พอ step กลางๆเสร็จนะครับเราก็ มาชม step ที่ว่าเจาะเข้าไปดูเนื้อหามวลสารกันนะครับ พระสมเด็จนี่มันหลากหลายจริงๆนะครับมันไม่จบสิ้นนะครับหลายคนก็ องค์นั้นแท้องค์นี้ปลอม นะครับพระแท้ต้องบิณฑบาตได้นะครับจำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน step ที่2นะครับ นี่นะครับนะ ปรับเลนแล้วเดี๋ยวเอาให้คมกว่านี้หน่อย ได้ประมาณนี้นะครับนะ มาดูซุ้มกันดีครับ ซุ้ม กร่อน ขาดนะครับนะ มวลสารชิ้นใหญ่ๆแล้วก็เห็นกันโชว์อยู่ นะครับ พระชุดนี้นะครับ ก็ เป็นชุดนะครับ ที่ หลวงพ่อนะมอบทำบุญ โดยที่คละนะครับคละองค์คละสีคละวัด ห่อกระดาษทิชชู่นี่ผมจะเรียนทุกครั้งนะครับว่าวิธีการแจกพระของหลวงพ่อหลวงพ่อจะห่อกระดาษทิชชู่ ใครได้องค์บินองค์ไม่บินองค์สวยไม่สวยก็แล้วแต่ ใครนะครับนะ แท้ปลอมไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าพระเรานำมาให้ เป็นที่ระลึกเท่านั้นนะครับนะเป็นพระที่ คนอื่นก็บริจาคมานะครับมันก็อาจจะ เป็นพระ ลักษณะไหนเราก็ไม่ลงลึกนะครับนะแต่ให้ดูว่าเป็นแบบนี้นะครับที่นำมา นะครับนี่ ชมข้างหลังกันนะครับ อันนี้ก็จะเนื้อแบบออกแนวกายศาสตร์นะครับออกแนวกายศาสตร์ แนวกายศาสตร์ที่เขาบอกว่า จะเป็น พระ แบบ ยังไงนะครับ ถั่วตัดอย่างเงี้ยนะครับนะ เนื้อจะเห็นมวลสารชิ้นใหญ่ๆข้างหลังเขาย่นนะครับจุบย่นนะครับนะ ข้างหลังเขาจะมีการ จุบย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเนี่ย นะครับก็มีนะครับอยู่กับผม ไม่ครบนะครับบางองค์ก็ได้มาพิมพ์เดียวบางองค์ก็ได้มาสองพิมพ์แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่า จะ ค้นพบองค์ไหนตอนที่ห่อกันนะครับองค์ไหนสวยๆก็หลวงพ่อก็จะให้เก็บไว้ องค์ไหนไม่สวยก็ เก็บเหมือนกัน เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เรามาชมกันแบบเจาะๆเลยนะครับเนี่ยเจาะ เอาซุ้มดูซุ้มนะครับ เนี่ยนะครับซุ้ม จุบจนเนี่ย ความเป็นธรรมชาติของพระ เนื้อแบบนี้ก็จะมีหลายองค์นะครับที่มอบออกไป แต่ว่าไม่ทราบว่าท่านใดรับไปบ้างนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ ก็มอบไปบางส่วนนะครับบางส่วนที่ นำไป เข้าสนามประกวดเพื่อเป็นต้นแบบก็มีนะครับ เพื่อเอาไปประกาศว่าไปเป็นต้นแบบก็เอามาโชว์ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับนะ เพราะเราไม่ได้ ไปทำธุรกิจแต่อย่างใดเพียงแต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาอยากรู้ว่าพระนี่มันผ่านหรือเปล่านะครับก็เอาไปลอง นะครับเอาไปลองส่งกันดูนะครับ เห็นไหมครับ พระ ชุดนี้ผู้ใหญ่ท่านมอบให้ผมมา กับมือโดยผ่านไม่ผ่านหลวงพ่อนะครับ อันนี้ผมรับมาโดยตรงเพราะฉะนั้น พระองค์นี้ก็จะ ผมก็จะ ถือไว้ องค์เดียว โดยผ่านมือท่านโดยตรงนะครับนะอันนี้นะครับชม หน้าอกจุ๊บ นะครับพักจุ๊บกันสองข้าง ฐาน ก็จะมีเส้นแซมบางๆนะครับเนี่ย จะติดเส้นแซมสองเส้นแล้วก็มีพระกันสองข้างนะครับ เกศจรดซุ้มนะครับ เกศจรดซุ้มเดี๋ยวชมข้างหลังกันบ้าง พระองค์จริงก็สวยมากนะครับผมบอกเลยพระองค์จริงอย่างเงี้ยสวยมาก แต่ถ้าส่องในกล้องมันก็เหมือนกับ เงาเงามันๆนะครับนะหลายท่านก็คอมเมนต์บอกผสมเรซิน ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะว่าผสมแบบไหน ก็เราไม่เป็นนะครับทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่แยกแยะเนื้อได้ว่าเป็นเนื้ออะไรบ้าง ผสมอะไรเข้าไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัย ท่านผู้รู้นะครับ ที่คอมเมนต์แนะนำมาก็ขอบคุณนะครับนะ ผสมอะไรบ้างแล้ว ก็ดีหมดนะครับนะขอให้มัน ศรัทธาให้มีแรงศรัทธาของเรา แล้วก็มาคล้องกันนะครับ องค์นี้นะครับเขาจะมียุบเป็นไหมครับเนี่ยยุบเป็นร่องเลยนะครับนะ นี่ยุบเป็นร่องเลยนะครับร่องใหญ่มากเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อข้างหลังเขาสวยนะครับ มาชมด้านหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ข้างหน้าเราก็จะมาเจาะไว้ตรงที่สวยๆตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านใดที่มารับชมนะครับหากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กด ติดตามจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ จะหาพระสวยๆสมเด็จงามๆนะครับ มาให้ชมกัน เนาะ ก็ไม่บอกวัดไม่บอก พิมพ์ไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะครับให้รู้ว่า เรามีมอบไปหลายท่านกันแล้วกันแค่นี้นะครับ ท่านใดที่สงสัยของพระของท่านเหมือนองค์นี้ก็มาชมกัน ได้ไปจากนี่ทำบุญไปจากที่นี่นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ